พี่น้องเห็นสระว่ายน้ำบ่ เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่ง ข้อยถ่ายอยู่ในห้องเด้นี่จ้ะ งามงาม โอ๊ย ปิดประตูก่อน อันนี้เป็นระเบียงข้างหน้าบ้านพี่น้อง โอ้ อยากพาลูกออกมาเล่นมากเลยพี่น้อง บรรยากาศแบบว่าเป็นตาเล่นน้ำขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหนาวเล่นบ่ได้จ้ะ สระบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง โอ้ สระงามๆ เป็นตาอยู่นะพี่น้องเนาะ เป็นอันหลังบ้านแหม สระใหญ่แฮง พาเด็กน้อยเล่นหน้าร้อนเนาะ เข้าข้างในก่อนจ้ะพี่น้อง หนาว เดี๋ยวพาไปชมข้างในเนาะจ้ะเนาะ ยังเช้าอยู่พี่น้อง เดี๋ยวขอปิดประตูแป๊บหนึ่งพี่น้อง เข้ามาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ให้เบิ่งห้องเนาะจ้ะเนาะ ห้องที่ข้อยอยู่นี่เป็นห้อง เป็นคอนโดเด้อพี่น้อง เป็นทามแชร์จ้ะ ทามแชร์อยู่ลาสเวกัสเนาะจ้ะเนาะ เขาก็สิมีโต๊ะกินข้าวให้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะจ้ะ มันมีครัวนำเด้พี่น้อง เขาสิมีครัวให้เนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีเตา ไมโครเวฟ ตู้เย็น ซิงค์ล้างจานเนาะจ้ะเนาะ เครื่องล้างจาน ที่ปิ้งขนมปัง ต้มน้ำกินกาแฟพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นพวกหม้อ พวกกระทะเนาะจ้ะเนาะ ที่คอนโดเพิ่นมีให้ อันนี้ก็จะเป็นจานเนาะจ้ะเนาะ ห้องทามแชร์จ้ะพี่น้อง จะเป็นห้องนอนหนึ่ง living room เนาะจ้ะเนาะ เป็นครั้งแรกที่มาลาสเวกัสอยู่ห้องทามแชร์พี่น้อง <laughs> ปกติสิอยู่โรงแรมนะจ๊ะเนาะ ผัวก็ว่ามันมีเครื่องล้างจาน มันมีซิงค์มีหยังให้นะ แล้วเลยอยากมาอยู่ห้องทามแชร์นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะจ๊ะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นอันหม่องซักผ้านะแม่พี่น้อง เครื่องซักผ้าแม่ นั่นแหละ ห้องก็สิบ่ได้เก็บเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าลูกบ่อยู่จ้ะ ลูกเพิ่นไปบ้านปู่จ้ะ ไปบ้านปู่เนาะจ้ะเนาะ สิพาชมห้องเนาะพี่น้องเนาะ พาเลาะชมห้อง หนึ่งห้อง living room เนาะจ้ะ แล้วก็หนึ่งห้องนอน ก็กว้างอยู่เด้พี่น้อง อันผัวข้อยเพิ่นสินอนตรงนี้นะพี่น้อง เพราะว่ากลางคืนมัน เพิ่นสิเอาโต๊ะออกเนาะจ้ะเนาะ มันสิเป็นเตียงนอนจ้ะ เพราะว่ามันมีห้องนอนเดียวนะพี่น้อง ข้อยนอนกับลูกก็เต็มแล้วนะ <coughs> อันนี้นะพี่น้องมันเป็นห้องไปอีกห้องหนึ่งแหมพี่น้อง พวกถ้าเกิดว่าเฮามาครอบครัวใหญ่จั่งซี้นะพี่น้อง เฮาสามารถเปิดทะลุย่างหากันได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้มันเป็นคนอื่นอยู่นะจ๊ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นทามแชร์ ห้องมันจะเป็นลักษณะจั่งซี้พี่น้อง เฮาสามารถห้องมันทะลุไปหากันได้นะจ๊ะพี่น้อง มันบ่คือโรงแรมเนาะ ถ้าทามแชร์มันสิทะลุหากันได้ พาเบิ่งห้องนอนจ้ะพี่น้อง ห้องก็สิรกเด้อพี่น้อง เพราะว่านอนหากะตื่นจ้ะ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำจ้ะพี่น้อง ห้องน้ำนะจ๊ะเนาะ เบิ่งจากสภาพห้องแล้วพี่น้อง ห้องนี้เพิ่นน่าจะซื้อไว้ประมาณ 10 ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจากสภาพก็บ่เก่าแล้วก็บ่ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บ่เก่าแล้วก็บ่ใหม่ คอนโดเพิ่นปล่อยเช่าเนาะพี่น้อง วันละ 110 เหรียญ 110 เหรียญ เขาให้อยู่แค่อาทิตย์เดียวพี่น้อง อยู่เกินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นทามแชร์ มันต้องแชร์กับคนอื่นนำจั่งซี้นะพี่น้อง ที่เขามาจองห้องไว้จั่งซี้นะ มันบ่คือโรงแรมเนาะ เขาให้คนละอาทิตย์นะพี่น้อง ถ้าอยากอยู่ 2-3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์นี่ต้องไปอยู่โรงแรมเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็ต้องเผื่อเจ้าของห้องเพิ่นมาอยู่นำเด้พี่น้อง เพราะว่าทามแชร์นี่มันบ่แม่น มันเป็นห้องที่ว่าชมอันบรรยากาศข้างนอกไปนำเนาะ มันเป็นห้องที่ว่ามีเจ้าของเขาซื้อไว้นะพี่น้อง มันบ่แม่นของคอนโดโดยตรงเนาะ เขามีเจ้าของแล้วเนาะ ห้องที่ข้อยอยู่นี่ก็สิมีเจ้าของอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คอนโดเพิ่นเอามาปล่อยเช่านะ ข้อยบ่ฮู้ว่าเจ้าของเพิ่นปล่อยเช่าหรือว่าเจ้าของคอนโดเพิ่นปล่อยเช่าเนาะ เจ้าของห้องต่างหากเด้พี่น้อง เจ้าของคอนโดอีกต่างหากเด้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพี่น้องจะงงเด้นี่เนาะ ข้อยเว้านี่แหม นั่นแหละ ห้องละ 110 เหรียญจ้ะพี่น้อง ไผอยากพักก็มาพักได้เด้อจ้ะ มาหน้าร้อนก็ดีเด้อพี่น้อง สิได้ว่ายน้ำเล่นเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาระบุให้แค่ 1 อาทิตย์พี่น้อง เพื่อว่าเจ้าของห้องตัวจริงเขาอยากจะมาพัก อยากจะมาอยู่จั่งซี้นะพี่น้อง บางคนเขาก็สิพาลูกพาเมียมาพักห้องเขาที่ว่าเขาซื้อไว้นะพี่น้อง คอนโดเพิ่นก็สิได้เคลียร์ได้ไว เคลียร์ได้ง่ายเนาะ เพราะว่าปล่อยแค่อาทิตย์เดียวนะพี่น้อง ถ้าปล่อยแบบว่า 3-4 อาทิตย์เนี่ย บัดคาเจ้าของห้องเขาอยากมาแล้วเขามาบ่ได้จั่งซี้นะพี่น้อง มันก็บ่แม่นเนาะ เพราะว่าเขาซื้อไว้แล้วนะพี่น้อง เขาสามารถมาตอนใดก็ได้จั่งซี้นะ มันเป็นห้องของเขานะที่เขาซื้อไว้ เพราะฉะนั้นคอนโดก็ปล่อยเช่าได้แค่อาทิตย์เดียวเนาะ ถ้าหลายกว่าหั้นบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเพื่อเจ้าของห้องตัวจริงเข้ามานะพี่น้อง นั่นแหละ คอนโดนี่หาเงินเก่งเนาะ หาเงินมาซื้อห้องยังบ่พอยังเอาห้องเขาไปปล่อยเช่าอีก <laughs> ได้เงินสองต่อแหมพี่น้อง พี่น้องนึกภาพออกแม่นบ่ คอนโดนี่ได้เงินสองต่อนะ มีคนซื้อห้อง แถมยังเอาห้องของคนที่ซื้อนะมาปล่อยเช่า คือให้เช่าให้พวกคนนอกคือพวกตาข่อยนี่ล่ะพี่น้องที่เขามาอยู่เนาะ นั่นแหละ อันพี่น้องสิเล่าสู่ฟังเมื่อคืนนี่ประมาณ2 ทุ่มเนาะ ห้องข้างบนน่ะมันย่างกลับไปกลับมากลับไปกลับมาแล่นเล่นแล่นอยู่ตั้งแต่2 ทุ่มจนฮอด5 ทุ่มนะพี่น้องข่อยก็เริ่มหงุดหงิดแล้วพี่น้องข่อยนอนบ่ได้นะเพราะว่าพวกที่ข่อยจะนอนประมาณ3 ทุ่มแม่นบ่ล่ะ บัดนี้ข่อยก็เผลอหลับมาพี่น้องข่อยเผลอหลับก็บ่ฮู้ว่าข่อยหลับตอนกี่โมงเนาะข่อยเมื่อยเดินทางอะนะพี่น้อง บัดทีนี้ข่อยตื่นขึ้นมาตี 4ยังย่างอยู่พี่น้องข่อยก็เลยสูนบัดนี้ ข่อยก็จนว่าฮอดตี 4 ครึ่งน่ะก็ยังย่างกลับไปกลับมาเสียงเปิดตู้คึกคักคึกคักคึกคักอยู่ซี้พี่น้องข่อยก็เลยไปบอกผัวข่อยว่า ข่อยนอนบ่ได้ถ้าเป็นแนวนี้ข่อยขอเปลี่ยนห้องจั่งซี้นะพี่น้องข่อยนอนบ่ได้เพราะว่าย่างอยู่เบิดคืนน่ะพี่น้อง ข้อเสียของทามแชร์มันจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันห้องติดกันเสียงดังนิดนิดหน่อยๆก็ได้ยินจั่งซี้แหมพี่น้องเสียงย่างก็ได้ยินจั่งซี้แหมพี่น้องนี่แหละงวดหน้าข่อยก็คงจะเช่าโรงแรมอยู่พี่น้อง <laughs> บัดทีนี้ ผัวข่อยเลยว่าโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ่งก่อนว่ามันเป็นห้องทำงานหรือว่ามันเป็นห้องอิหยังที่ว่ามันบ่หลับบ่นอนกันน่ะเหมือนมันทำงานอยู่เบิดคืนน่ะพี่น้องเข้าใจบ่ บัดทีนี้ผัวข่อยก็เลยขึ้นไปส่องเบิ่งข่อยเลยว่า คือบ่ไปถามอันอยู่เคาน์เตอร์เลย ผัวเลยว่าอยากไปเบิ่งก่อนว่ามันเป็นห้องทำงานหรือมันเป็นห้องอิหยังมันคือคนย่างอยู่เบิดคืนจั่งซี้นะ ผัวข่อยเลยขึ้นไปเบิ่งเนาะเขาเห็นกับลากกระเป๋าออกจากหน้าห้องจั่งซี้นะผัวข่อยก็เลยลงมาบอกเขาอ๋อเขาแพ็คของเขาจะ ย้ายออกนะพี่น้องตอนตี 4 ครึ่งจั่งซี้นะตี 5นี่แหละ ก็เลยว่าอ๋อเออแม่ นอนบ่หลับเลยผัวข้อยก็ไปบอกเคาน์เตอร์เนาะตอนแรกว่า จนว่าตี 5ก็ยังดังอยู่จั่งซี้นะ เคาน์เตอร์เขาก็เลยว่าเออเดี๋ยวเขาสิไป โทรหา security ให้ว่าเกิดอิหยังขึ้นคือมันย่างอยู่เบิดคืนจั่งซี้นะพอดีผัวข้อยไปเจอเขาลากกระเป๋าอยู่ข้างนอกก็เลยถามเขาว่าเธออยู่ห้องหมายเลขนี้บ่ว่าซั้นผัวเขาเลยว่าแม่นโอ้ยผัวข้อยก็เลยว่าโอ้ฉันก็นึกว่า เสียงอิหยังย่างอยู่เบิดคืนจั่งซี้แหมเขาเลยว่าเขาแพ็คของจั่งซี้นะพี่น้อง นั่นแหละ เอามาเล่าสู่ฟังจ้ะพี่น้องคืนแรกก็นอนบ่ได้ซ้ำเพราะเขา มันเป็นคนอินเดียพี่น้องแล้วเขามีลูกสองคนมั้ง เด็กน้อยมันไล่หยอกกันจั่งซี้นะพี่น้องนั่นแหละ ผัวข้อยนี่ถ้าไปพักโรงแรมนี่ สิระมัดระวังเรื่องเสียงดังมากๆโดยเฉพาะลูกพี่น้อง ต้องบอกลูกตลอดเวลาเพราะว่าบ่อยากมีปัญหากับข้างห้องหรือว่าข้างล่างห้องจั่งซี้นะพี่น้องนั่นแหละผัวข้อยเลาสิแบบบอกให้ลูกหยุดตลอดเลยถ้าลูกเสียงดังหรือแล่นหรือย่างจั่งซี้บ่ได้เลาสิให้นั่งจั่งซี้นะพี่น้องเพราะว่าอยู่อเมริกามัน แบบว่า คนเขาแบบว่าบ่มักจั่งซี้นะพี่น้อง นั่นแหละ เอามาเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ สระว่ายน้ำเป็นตาไหว้ตาไหว้พี่น้อง แต่ว่าอากาศหนาวแฮง ตอนนี้นะ มันบ่แม่นหน้าร้อนเนาะ มันยังหนาวอยู่นะ เดือนนี้เดือนหยัง เดือนนี้เดือนอิหยัง ข้อยลืมเดือนแหม ข้อยลืมเดือนพี่น้อง ข้อยหลงเดือนแล้วบัดนี้ เอา สปริงเบรกพี่น้อง หยุดอาทิตย์หนึ่ง พาลูกมาเยี่ยมปู่ แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิไปไสกันอยู่นี่พี่น้อง บ่มีแพลนว่าอยากไปไส เพราะว่าข้อยรู้สึกว่าข้อยเฉยๆ มางวดนี้นะ แบบว่า อันคลิปเคิบก็บ่ค่อยอยากเฮ็ดล่ะพี่น้อง จักมันเป็นจั่งใด อารมณ์บ่มาแหม อารมณ์บ่มาแหมพี่น้อง อารมณ์แบบว่าอยากอยู่ซื่อๆ นะ บางเทื่อ แต่เฮามีช่องแล้วนะพี่น้อง บ่ลงเขาก็ ยูทูบก็ต้องแจ้งมาว่าให้ลงคลิปเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นเหมือนแบบ ก็เหมือนลงรักษาช่องไว้นำหั้นล่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ข้อยถึงจุดอิ่มโต มันเป็นแบบบ่อยากเฮ็ดหยังอะนะพี่น้อง มันเป็นเบื่อๆ เนาะ อันชมสระว่ายน้ำไปเด้อพี่น้องเด้อ ฟังข้อยไปนำเด้อ <laughs> อาจสิไปเที่ยวอยู่หั้นล่ะพี่น้อง จักสิไปเที่ยวไสดอก แบบบ่ค่อยอยากไปไสนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าไปไสผัวก็พาไปนั่นแหละ มื้อนี้มันเป็นวันอีสเตอร์เดย์เนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ลาสเวกัส พ่อปู่ข้อยกำลังเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ มื้อนี้สิปาร์ตี้ใหญ่อยู่บ้านพ่อผัวเนาะจ้ะเนาะ คนก็สิเต็มบ้านมื้อนี้ เพราะว่าลาวสิมีญาติ มีลูกทั้งเมีย เมียลาวนำหั้นนะพี่น้อง เมีย อันแม่เลี้ยงผัวข้อยนะพี่น้อง แล้วลูกเต้าหลานเขาก็สิมาเนาะ แล้วพวกแต่ข้อยมาจั่งซี้นะ นัดกันตอนบ่ายโมงจ้ะพี่น้อง ตอนนี้มันยังเช้าอยู่ ลูกก็เพิ่นไปกินข้าวเช้าอยู่ตอนนี้ บ้านพ่อปู่เนาะ นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้า บรรยากาศกะหนาวอยู่เด้พี่น้องเนี่ย เพราะว่ามันยังบ่ทันฮอดหน้าหนาวเนาะ มันเป็นสปริงเนาะพี่น้อง มันยังบ่ทันได้อุ่นนะ แต่มันอุ่น อุ่นขึ้นอยู่ แต่ว่าก็ยังหนาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาชมทามแชร์อีกรอบหนึ่งจ้ะ ห้องก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดอยากมาพักก็มาพักได้เด้อจ้ะ ห้องทามแชร์ พี่น้องฮู้บ่ ทามแชร์คืนละ 110 เหรียญนี่ อันถ้าข้อยพักอยู่โรงแรมนะ ถูกกว่าเด้ โรงแรมนะมันคืนละ 50 กว่าดอลเอง 50 กว่าเหรียญเนาะ แต่ว่าไอ้ทามแชร์มัน 110 แหมพี่น้อง มันดับเบิลขึ้นนะ ผัวข้อยว่ามักตรงที่ว่ามันมีครัว มีอันแนวซักผ้านี่แหละ ลาวก็เลยจองไอ้คอนโดเนาะ ข้อยไปเมืองไทยข้อยก็บ่ได้อยู่โรงแรมเด้พี่น้อง ข้อยอยู่คอนโดคือกัน ที่เขาปล่อยเช่าแบบลักษณะจั่งซี้ล่ะ ก็เอิ้นอิหยัง B&B บ่ หรือว่าอิหยังนี่แหละ เพราะว่าเขามีโต๊ะกินข้าวเขามีอุปกรณ์แบบเครื่องครัวให้ครบหั้นนะจ้ะพี่น้องก็เลยพากันมักอยู่คอนโดซะมากกว่าเนาะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันเสียงดังนี่แหละพี่น้องที่ว่าห้องมันติดกันเนาะเพราะว่ามันเป็นห้องแชร์นะพี่น้อง แบบมันเป็นห้องติดๆกันมันเปิดประตูหากันได้จั่งซี้นะสองห้องจั่งซี้แหมพี่น้องนั่นแหละ พี่น้องจ๋าคลิปนี้มันสิยาวนะจ๊ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ